On the tee สัปดาห์นี้ครับผมที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับสวัสดีครับคิว
สวัสดีครับโปรเท่ครับ
ถือร่มมาแล้วไม้กอล์ฟคุณอยู่ไหนเนี่ย
ช่วงนี้แดดมันแรงครับแล้วก็ต้องใช้ร่มในการบังแดดหน่อยครับ
ใช่ไหม นี่คือนี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรียบร้อยแล้วแค่นี้พอ
ไม่ใช่ครับผมเนี่ยจะใช้ร่มเนี่ยเป็นอุปกรณ์ช่วยซ้อมครับผม
ครับ ครับ
ว่าหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินครับว่าในขณะที่เริ่ม downswing เนี่ย sequence ของร่างกายต้องเริ่มจากช่วงล่างมาก่อนนะครับผมหลายคนเนี่ยเริ่มโดยการใช้แขนบางคนรู้
อืม อืม ครับ
แต่หาวิธีแก้อยู่นะครับผมก็จะใช้ร่มนี้ได้
อืม ครับ
หรือบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าว่าตอนเริ่มสตาร์ทขณะที่ downswing เนี่ยเขาต้องให้ใช้ช่วงล่างก่อนตั้งแต่สะโพกตัวแขนแล้วก็มือ
ไล่จากล่างขึ้นบนปล่อยทีละจุดเลย
ไล่จากพื้นขึ้นมาถูกต้องครับบางคนก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันคิดว่าตัวเองเอ้ยผมก็ขยับนะแต่อาจจะแค่ขยับนิดเดียวหรือเปล่าแล้วก็ใช้มือ
ครับ แต่จริง นี่ไงความรู้สึกกับความเป็นจริงไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วถูกต้องครับผมเราก็ใช้ร่มนี่เลยโดยที่ต้องกางด้วยครับโปเท่
อืม ครับ เฮ้ยกลางด้วยเหรอครับคุณ
โอเคจับในท่าคล้ายๆนะครับให้มองจากมุมนี้
อ่า
คล้ายๆเหมือนกับ
อ่าอ่า
สวิงเลยนะโอเคขึ้นไม้ไปครับ
ครับ
ขึ้นไม้ไปโดยใช้ร่ม
ครับ
แล้วลอง downswing ดูครับถ้าเป็นนักกอล์ฟที่ใช้แขนตีนะครับ
ครับ
ร่มเนี่ยมันจะต้านลมอยู่ครับและแขนของท่านก็จะงอถ้าแขนของท่านงอเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นการใช้แขนในการเริ่ม
อ๋อ
start downswing ก่อนถูกต้องไหมครับเพราะมัน
อ่าอ่าอ่า อ่า
มีแรงต้านอยู่
แรงดึงอยู่ครับ
ความเคยชินของคนครับถ้าเกิดมีแรงดึงก็ต้องใช้แขน
ผ่อนไป
ถูกต้องครับในการแขนก็จะงออย่างชัดเจนแต่
อืม ครับ อืม
ถ้าเป็นนักกอล์ฟที่มี sequence ที่ดีครับโปเท่
ครับ
สมมติอย่างโปเท่ใช่ไหมครับสตาร์ทจากช่วงล่างก่อน
ครับ ครับ
มันก็จะมีสามารถฉุดแรงต้านนี้ได้
อืมพูดง่ายเราจะไม่มี feeling ว่าร่มมันต้านลมเลยไม่ปะทะลมเลย
ถูกต้องครับแขนเนี่ยจะตึงและสามารถรู้สึกเหมือนไม่ค่อยต้านเลยจะมีแรงดึงพาร่มเนี่ยกลับเข้ามายังจุดที่เรา
อืม ครับ อืมอืม อืม
address ตรงกลางได้
อืมถามว่าร่มต้องมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ไหมหรือว่าร่มเล็กๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน
จริงๆเล็กหรือใหญ่อะครับขึ้นอยู่กับ ร่างกายของผู้เล่นด้วย
ครับ
บางคนถ้าเป็นเด็กอาจจะเป็นร่มเล็ก
ครับ
อะไรเงี้ยหรือบางคนตัวใหญ่แต่ร่างกายเนี่ยผมว่า รู้สึกแน่นอนครับไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กรู้สึกแน่นอน
เอาแค่ให้มันพอมีแรงต้านถ้าเกิดมันทำผิดก็พอ
ใช่ถ้าลองดูครับถ้ามีแรงต้านและแขนงอเนี่ยเอาละแสดงว่าเป็นคน downswing ใช้มือ sequence ผิดละ
ครับ ครับ
sequence ผิดทำให้เกิดในเรื่องของหลังลูกบ้างคลายข้อมือเร็วบ้างอะไรต่างๆเยอะแยะ
ที่แน่ๆนะระยะหายแน่นอนระยะไม่ควร
ใช่
จะได้แค่นั้นคุณควรได้มากกว่านั้นอีกถ้าเกิดทำ sequence ถูกต้อง
ใช่ถูกต้องครับ
อืมนี่คือ
ยังไงลองดูครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ใน Academy หรือถ้าผมได้มีโอกาสได้แบบเจอนักกีฬาเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยแล้วเป็นอาการเนี่ยผมก็บอกว่าให้ไปในเรื่องของฟิตเนส
ครับ อืม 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 อืม
ใช้เคเบิลดึงเอาหลักการคล้ายๆกันถ้าใช้แต่แขนคุณก็ไม่สามารถดึงมันไหวหรอก
อืม อ่า ครับ
ถ้าน้ำหนักมากๆคุณก็ต้องใช้ตัวในการโน้มเหนี่ยวมาด้วย
อืมอืม ใช้ช่วงล่างเนี่ยสำคัญเลยนะช่วยดึงเคเบิลลงมานะครับ
ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวนี้กอล์ฟช่วงล่างสำคัญนะครับนอกจากในเรื่องของระยะการเดินบนสนามหญ้าและเรื่องของการออกแรงกอล์ฟก็มีส่วนสำคัญด้วย
อืมอืม ครับ อืมโยงเข้าไปถึงเรื่องฟิตเนสแล้วด้วยนะนอกจากเรื่อง mechanic แล้วเพราะว่ามันต้อง
ใช่
balance กันสำหรับคนที่ตีกอล์ฟบ่อยๆนะครับสำคัญมากแล้วก็อาชีพเขาไม่เคยละเลยเรื่องพวกนี้เลย
ใช่ ถูกต้องครับ
ลองเช็คกันดูนะครับว่า sequence ของคุณถูกต้องหรือเปล่าที่ pro Q บอกใช้ร่มดูมีแรงต้านเมื่อไหร่ทำให้แขนงอเมื่อไหร่ คุณ sequence ผิดแล้ว
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ถ้าเกิด sequence ผิดอยากรู้วิธีการที่มันถูกต้องทำไงก็มาถามโปรได้หรือหามาทาง inbox รายการได้ด้วยเหมือนกัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับคิวขอบคุณมากครับ และนี่ก็หมดช่วง On the tee สัปดาห์นี้ครับ